หนุ่ม กรรชัยโพสต์ธรรมะเดือด ถ้ายังเป็นปุถุชน อย่าเที่ยวสั่งสอนคนอื่น เรียกว่าออกมาสอนหลักธรรมกันให้รู้แจ้งแบบเดือดๆตามฉบับหนุ่ม กรรชัย พิธีกรชื่อดังที่ล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความให้ผู้หลงผิดได้เห็นธรรมอย่างแท้จริง โดยมีรายละเอียดว่า ในการสั่งสอนหรือถ่ายทอดธรรมะให้บุคคลอื่น ผู้ตั้งตนเป็นครูอาจารย์ต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ เป็นผู้ได้เปรียญธรรม หรือศึกษาปฏิบัติธรรม จนเป็นผู้ข้ามโคตรจากปุถุชนเป็นอริยะ บุคคลอย่างชอบขั้นโสตาบัน มีคุณธรรมวิเศษในใจ มีดวงตาเห็นธรรม รู้เห็นอยู่ในแนวทางแห่งพระนิพพาน มีมรรคองค์แปดเป็นปฏิปทาในตน แล้วจึงค่อยสามารถให้การอบรมสั่งสอนปุถุชน ผู้ยังมีปัญญามืดบอดแต่มีศรัทธาได้ เพราะคนที่ยังเป็นปุถุชน แล้วยังไม่ได้เปรียญธรรม หากไปเที่ยวสั่งสอนคนอื่น ก็เท่ากับคนตาบอด เดินจูงคนตาบอด ย่อมจะไม่สามารถถึงจุดหมายตามที่ปรารถนาได้ แต่กลับต้องประสบกับทุกข์ และคลาดเคลื่อนออกนอกทางแห่งพรหมจรรย์ที่ทรงแสดงไว้ให้อย่างแน่แท้ จากคำพิพากษาคดีธรรมคดีหนึ่ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ